ร้านสวยอะ แม่นะ
แป๋งโคมเปิดเอียบบ่
อืม
แป๋งโคมเปิดเอียบบ่
เออ ไอปีเตอร์ก็สั่งเหมือนกัน
เรามีจะถ่ายของคุณก็ได้
เดี๋ยวถ่ายภาพนิ่งก่อน งามอะ
ก็กิ๋นเต๊อะ ฮะ แค่กล้องก็มา เอาตั้งนี่ ยังไง
ทุกคนเนอะ
เอาถ่ายหน้านี้นะ โอเค สวัสดีครับ FC ครับ วันนี้เจมส์เที่ยวไปนะ มาชิมก๋วยเตี๋ยวน้ำหน้านะ ของไทลื้อนะครับ ไตลื้อนะครับผม ที่เชียงของนะ มีเพื่อนแนะนำมาที่ร้านตัก นาตักเต่านะครับผม FC ปักมาได้นะ เดี๋ยวชิมก่อนเนอะ